วันนี้ผมก็จะมา หาเมนูที่ออกต่างจังหวัดนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศจากกินแต่ในบ้านมากินข้างนอกมั่งครับ ผมก็จะมาหาปลานะครับ เพื่อที่จะทำเมนูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมว่าผมจะได้ปลาทำเมนูหรือเปล่าวันนี้ จะอดหรือไม่ครับ เพราะว่ามีคนรอกินอยู่เยอะเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าจะได้ไหมครับ ผมนี่เป็นมือหนึ่งเลยนะ เรื่องตกปลาเนี่ยรู้จักไหมไหลฟิชชิ่งรู้จักไหมครับไหลฟิชชิ่งเขาให้ผมเป็นมือหนึ่งนะครับ <laughs> เหมือนจะได้ว่ะ
นะ
เฮ้ย
ไอ้
ปลาเบ็ดไม่ไป
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้ให้มือหนึ่ง <laughs> บอลให้มือหนึ่งดีกว่าบอล
ได้อยู่ได้อยู่
ไปไปไอ้แกนแกนไป
เชียร์แล้วนะเชียร์แล้วนะ
ไอ้บอลโดนแล้วบอล
โดนแล้วเหรอ
โดนแล้ว
เฮ้ยชัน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 
เย็ด ได้แล้ว
ได้แล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหลุดมาบนก่อน
มาขโมยขโมย
สัตว์โคตรเซียนอะเซียนมากอะแม่งตกได้อะปลาช่อนอะ ได้แล้วครับเมนู
ไปครับขึ้นไปขึ้นไป
เอาขึ้นก่อนนะมันหลุดนะมันหลุดนะมันหลุด เต็มคำเลยครับ เหยื่อปลอมป่ะ
เหยื่อปลอม
เหยื่อกบ
ระวังบาด
ออกไงวะเนี่ย
เข้ามือนะ
ไอ้แกนออกดิ
งัดขึ้นบนดิงัดงัดออกดิ นี่จับอย่างเงี้ย
ไซส์กำลังพอดีเลยครับเนี่ย ถ้าอย่างนี้เราต้องจัดหลามครับ หลาม
นั่นนั่น
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเก็บก่อน
ครับ มาครับตัวแรกมาแล้วครับพี่น้องตัวแรกมา
ปลามันอยู่ตามริมน้ำอ่ะ
อีกสักตัวหนึ่งพอดีเลย ขอให้ได้นะ
โอ้พี่ตัวเดียวก็ว่ายากแล้วเอาอีกตัวเหรอ
เออ เอาไปนู่นแล้วครับผม
ปลาตะเพียนก็มีนะปลาตะเพียนอ่ะ
อืม
เชฟเชฟ มึงไปเอาอาหารมาโยนให้เขาดูแล้วปลา
อ่าปลาเยอะ
แม่น้ำมันเยอะขนาดไหน
ได้ได้ได้
ไปนู่นเลยครับดูนะครับดู ดูครับดูครับ ปลาครับปลาเยอะครับ แต่มีปัญญาแต่จะอ่ะครับผมแต่จะมีปัญญาเอาปลาเขาหรือเปล่าแค่นั้นนะครับผม
อันนี้เป็นปลาแม่น้ำนะครับปลาธรรมชาติ
ตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณยี่สิบ เกือบครึ่งชั่วโมงครับ ตัวแรกผ่านไป ว่าไงครับ
เมื่อยมือแล้วพี่เจมส์ขออีกสามไม้พอนะ
โอเคครับได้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 ครับ ดูบรรยากาศด้วยนะพี่น้อง
เมื่อยมือแล้วครับ
โอ้โหครับผมบรรยากาศ กำลังดีครับสามไม้เนาะ
ตีจนเมื่อยมือแล้วครับ บอลโดนแล้ว
บอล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 
โดนแล้วโดนแล้ว
โดนแล้วครับโดนแล้วครับมาเร็ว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 ครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
ปลาอะไรวะ หลุด หลุดไอ้เหี้ยหลุดหลุดเหรอหลุดหลุด
ไอ้เหี้ยหลุด
หลุดจริงว่ะ
ไอ้เหี้ย ป้าหลุดครับผม ต้องเอาฝั่งนี้ด้วย มีดเขาเรียกว่ามีดอะไรครับมีดอีโต้
เจ้าเอ้ยหลุดมาละ
บอล
ไฟนะไม่ไฟนะ
มึงจะจะได้กินอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหละจะอร่อยก็ตรงนี้แหละ
เอานะพี่เจมส์จะเกิดเขาอีพีนึง
เดี๋ยวนี่
อืม
เดี๋ยวทิ้งท้าย
อ่า บอลมันตัน
ท้ายมันก็ไปยาวหน่อยดี มันจะได้สูงสูง ครึ่งหนึ่งเลย
ไอ้ขากลางเลยนั่นแหละอันเล็กก็ถือให้สิ
เออ
ถือถือไม้ดิมันแฝงอ่ะ
เราก็จะมาทำปลานะครับ ขอดเกล็ดปลาครับ กว่าจะได้ไม้ไผ่มาโอ้ เกือบตายพี่น้อง
ตลกตอนปลาเลยเหรอ
ปลาก็หลุดโอ้ ได้ปลามา อีหยังวะ
อ่ะแก
มีปลายไปดีไหมพี่
ไอ้บอลบอล
อันนี้ปลาก็หั่นมาเป็นชิ้นแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัวมันเข้ากระบอกไม้ไผ่ไม่ได้กระบอกไม้ไผ่เราเล็กครับ เสียดายที่มันหลุดไปตัวนึงไม่รู้จะอิ่มกันหรือเปล่านะครับ ผมจะมาขยำเกลือนะครับ เพื่อลดเมือกลดความคาวของปลาครับ มันจะช่วยได้เยอะเลย ปลานี่ต้องเกลือเท่านั้นครับ ขยำแล้วมันจะ ล้างเมือกออกนะครับ
ทำไมไม่มีลมเลยวะ
อืม ถ้าลมมีนะ นี่เราก็อยู่ที่ บรรยากาศดีครับต่างจังหวัดครับ อยุธยามาเปลี่ยนบรรยากาศทำเมนูกินกันหน่อย วันว่างๆครับ นี่เราก็เตรียมเครื่องนะครับ ที่จะใส่ ในหลามปลานะครับ ก็จะมีตะไคร้นะครับ ใบมะกรูดขิงเขิงเราจะใส่หมดเลยใบกะเพรานะครับ ผักอีตูแมงลักครับใบมะกรูดแล้วก็จะพริกไทยเม็ดนะครับ ใส่ไปเพื่อดับความคาวไปด้วย แล้วก็เพื่อให้รสชาติมัน แซ่บไปหน่อย หอม
สายอีส
พริกไทยนะครับใส่ไปครับ
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยให้โคโหให้ไหม
นิดนึง
เดี๋ยวจะโคเอง
ใส่พริกนะครับ เพิ่มสีสัน ตอนนี้เราก็มาสไตล์ลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ ใส่ตะไคร้เลยนะครับ โขกรวมกันไปเลย
เอาไว้ข้างล่างดิวางข้างล่างดิ
อย่างนี้แหละบ้านๆ
อ่ามีมีเสียงนี่ด้วยนะ
เอฟเฟกต์
อูมามิอูมามิ ใบกะเพราเด็ดเลยไหมครับ
เด็ดเลยครับ เด็ดเลยครับ ใบแมงลักด้วย อันนี้ก็สูตรของไหลเองนะครับ ตามเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่นี่นะครับ
ใส่ไหนครับ
ใส่กับคลุกกับปลาเลยนะครับ
นี่เออนี่
เราก็จะใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือไปด้วย
ตอนตำมะละกอให้ วงนู้นเลยนะ
ได้ ตอนนี้ขอหลามปลาก่อน ผงปรุงรสนิดนึงครับ น้ำปลาหน่อยครับ
ไอ้บอลบอลใบมะกรูดนี่ใส่ด้วยกันเลยนะ
เออนี่มันก็จะออกนัวๆครับนัวๆออกนัวๆจะออกจะไม่เค็มเลย
ใช่ไหม สองสองสองกรัมเลยเหรอ
ผงนัวไม่ไม่กำเดียวพอผงนัวหน่อยครับ
พอไหมต้นหอมสิ
พอ
เอาไอ้ใส่เยอะดิจะได้หอมๆ เราไม่ห่วงเครื่องครับ
พอ นี่เราก็จะใส่ต้นหอมผักชีแล้วผักชีลงไปด้วยนะครับ
ใส่ไปเยอะครับ
ใส่มันเลยเราใส่ไปเลยใบแมงลักใบมะกรูดฉีกอยู่นี่หมดแล้วนะครับ
ใบกะเพรา
ทุกอย่างกับใบกะเพรานะครับ
ครับใบกะเพรา
ใบกะเพราครับใส่ไปครับ
ครับ
จวดแน่นอน
ใส่ได้ไหมครับบ้องแค่นี้ครับ
ใส่ได้
อ๋อต้องสอง
สองกระบอก
อ๋อต้องสองก็บอก
สองกระบอกบอกได้ก่อนลองใส่ก่อน เดี๋ยวไป
มา
จวดจวด
ใส่มันไปด้วยครับ
สองตัวนี้พอดีเนาะ
น่าจะพอดีเนี่ย ลุ้นอยู่เนี่ย ไอ้นี่มันจะเข้าได้เปล่า
โอ้ยสุกแล้วนี่
เราจะเอาใบตองไปยัดครับดูดิซิปผมแตกครับหลุดครับตายแล้วเนี่ย
บอล
เราจะยัดเพื่อให้อุดนะครับเพื่อให้ไม่ให้ความร้อนมันออกนะครับมันจะได้อบ
เอาออกไปเกะกะ
เอาแน่นๆเลย นี่ มันจะเหมือนข้าวหลามครับ
ผมเป็นหัวจิ้มท้าย
ไฟเราก็ได้แล้วครับนี่เราจะใช้นี่
พอ
แจ๋ว เขาท่าฟานเรือ อีหยังวะ รสชาติการกินไม่เหมือนกัน
เนาะไม่เหมือนกันเนาะ ต้มยำอ่ะเอาต้มยำน่ะเล็กต้มต้ม อย่างเจ๊ต้มอย่างกินก็ไม่เหมือนกัน
ไม่ขำอะไร กูขำไอ้ตัวที่หลุดแหละไอ้เหี้ยปลาแม่งดิ้นโคตรแรง ปักปักปัก
ผมคิดว่า ผมคิดว่าหลามปลาเราน่าจะสุกแล้วนะครับ นี่มันก็ โอเคแล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันว่ามันจะหน้าตามันจะเป็นยังไง พี่ว่ามันจะสุกไหม
ขาน้ำก็เยอะมาดิ
เอาอันเล็กก่อนเอาเอาอันเล็กก่อนเลย
หอมมาก
เดี๋ยวไม่สุก
สุกแล้ว
สุกอยู่แล้ว โอ้โห สุกครับพี่น้อง
สุกบ่ครับ
หอมหอมเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่คือกระบอกเดียวครับ
หอมห่วยห่วย
มีแค่นี้แหละ แต่ว่าเครื่องข้างในผมไม่รู้ว่า
หมดยัง
โล่งหมดเลย นี่นะครับ ชิมดิ ชิมดิ เป็นไงรสชาติเค็มเปล่า ผมขอเล่นไข่ก่อนนะ อืม ต้องให้เขาชิม เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าผมหลงยอตัวเอง ไม่เค็มนะ
ไม่เค็ม
ไม่เค็มนะ
อร่อยมีข้าวเหนียวไหม
มีเครื่องมีอะไรหอมนะ
ข้าวเหนียว อร่อยครับ
ฟังเสียงครับ ฟังเสียงฟด เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อันนี้ กระบอกใหญ่
ว้าว
ดูควัน
ผมนึกว่าอยู่ อะไรคืออะไร
ร้อน ตูดแม่งร้อน
หมดแล้วหมดแล้วชิ้นสุดท้ายออกแล้วหนังบวกกัน
หอมครับ
ตากล้อง
อืม
ดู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 
ดูควันขอควันหน่อย
ไหนดู
ขอหน่อย ขอหน่อย ขอหน่อย
ไอ้เหี้ยคอสั่นเลยจ้ะ
ไอ้เหี้ย มึงจะเอาให้หมดเลยวะ ดูไข่นะครับไข่ครับขอชิมไข่หน่อยครับ
มันแซ่บมากพี่น้อง
อืมครับ
ขาดข้าวแล้วเดี๋ยวเลย ต้องกินกับข้าวครับกินเล่นมันน่าจะดูน่าเบื่อเมนูนี้
กับแก้มครับ
กับแกล้มชั้นเลิศเลยครับ
ครับ
ถ้าได้ข้าวหลามโอ้ก็ได้ไม้ไผ่ใหญ่ๆอ่ะถ้าใส่เป็นตัวจะดูน่ากินกว่านี้
อืม จะออกมาเป็นตัวเลย
เป็นตอนเป็นตอน
แต่มันก็เข้ากับบรรยากาศดีเนาะ แซ่บอีหลี ไม่ต้องทำกินได้เลยครับ <laughs> พูดเหนือพูดเหนือครับ เอาครับคลิปนี้ผมก็ขอปิด ปิดคลิปก่อนเลยครับกับสิมานั่งกินกับ พวกพี่ๆเพื่อนๆนะครับ กะจังได้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่รับชมคลิปนี้นะครับปัญหาคลิปใจกับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำ อี พี ต่อไปเลยนะครับ ขอบคุณครับผมไปเจอกัน อี พี หน้าครับ